The Daily Dose โลกการเมืองคืนนี้
ทุกเสียงมีความหมาย สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกถูกเปล่งออกมาเพื่อเรียกร้องความเท่าเทียมและความเสมอภาค กระดานบอร์ดและชุดแม่เหล็ก Freedom of Speech กระดานบอร์ดและชุดแม่เหล็กนกพิราบขาว สัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อเสรีภาพในการนำเสนอข่าวสาร การเรียกร้องประชาธิปไตย เสรีภาพทางเพศของคนรุ่นใหม่ วางจำหน่ายแล้ว 2 สี สีขาวและสีดำ พร้อมแม่เหล็กนกพิราบจำนวน 3 ชิ้น ในราคาชุดละ 599 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop.voicetv.co.th
Talking Thailand ช่วงนี้มาเริ่มต้นกันที่โพลก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ถามคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของเพดานหนี้ครับ เพราะว่าเราคุยกันเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ถามว่าคุณคิดอย่างไรกับการที่รัฐบาลขยายเพดานการกู้เงินถึง 70% โดยอาจจะนำไปสู่การกู้เงินอีกกว่า 1 ล้านล้านบาทนะครับ มีคนตอบมาเยอะเลยเกือบ 80,000 คนเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่83%บอกว่าหนี้ท่วมหัวอีกแล้ว รองลงมาก็คือ เก่งแต่กู้วงเล็บมาแจกนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็คือดีใจบ้างละอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเศรษฐกิจประเทศฟื้นแน่ก็น้อยมากนะฮะประมาณ 1-2% นะครับ Talking Thailand Poll วันนี้ครับก่อกระแสน้ำท่วมกันหน่อยการลงพื้นที่น้ำท่วมของพลเอกประยุทธ์ช่วยให้ประชาชนรู้สึกดีหรือไม่ เห็นภาพแล้วคุณผู้ชมรู้สึกดีหรือเปล่ามีให้ตอบ3คำตอบนะครับให้เลือกเลยรู้สึกดีมากวงเล็บมีนายกไปให้กำลังใจ2เฉยๆ3รู้สึกแย่กว่าเดิมวงเล็บมีแต่คำพูดบั่นทอนจิตใจ อย่างเช่นอะไรบ้างพี่แขก
สวดมนต์
ความจริงมันจะบอกว่ารู้สึกประเทือง
บั่นทอนจิตใจมาก
อารมณ์ขันคือทำให้แบบบรรเทาทุกข์อ่ะ
บันทึก
มันขันไม่ออกพี่ถึก
<laughs>
มันเป็นความขันขืน คนแบบนี้เหรอ ที่จะแบบ
ก็7 ปีแล้วนะ
กุมบังเหียนประเทศนะโอ้
ก็7 ปีแล้วนะ อ่ะ
ค่ะ
ยังไงดีให้ คนไทยประชาชนคนไทยได้รู้จักผลงานรัฐบาลได้รู้จักว่ารัฐบาลทำอะไรไงบ้างเปิด LINE Official ดีกว่า
เอ้ามันเคยเปิดมาแล้วครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เขาเปิดมาแล้ว
นี่ไง
เขาเปิดมาตลอดฮะความจริงอ่ะเขาเปิดมาตลอด
ฮะ ครับ
LINE Official เนี่ย เขาเปิดทุกปีแต่ว่าเขาจะมีการจัดประมูล จัดประมูลประกวดราคาแบบอิเล็กทรอนิกส์
ของไทยคู่ฟ้า
คือจ้างทำ LINE Official Account ปีนี้เนี่ย เขาบอกว่าแอปพลิเคชันไลน์ไทยคู่ฟ้ามีผู้ติดตาม 5 ล้าน 5,394,246 account
อืม
ทีนี้การใช้งบประมาณปี 65 เนี่ยรายงานรายการบริหารจัดการการสื่อสารรัฐบาลสู่สาธารณชน เขากำหนดวงเงินเนี่ยจ่ายเหมาบริการไม่เกิน 5,100,000 บาท
ครับ
ใช่ไหมใครสนใจให้เข้าไปทำ
วัตถุประสงค์ก็คือสำนักโฆษกเห็นว่า <coughs> การสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน LINE สามารถชี้แจงข่าวสารกับกลุ่มเป้าหมายได้รวดเร็วทันสถานการณ์ สร้าง <coughs> ความรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาชนนะคะ ป้องกันไม่ให้มีการบิดเบือนข้อมูล
อืม
จึงเห็นควรให้ทำ LINE ไทยคู่ฟ้า PR ข่าวสารเชิงรุกเพื่อความต่อเนื่อง
อืม
กูรู้ว่าเอาไว้สู้กับ fake news เอาไว้สู้กับข่าวที่ทำให้รัฐบาลดูไม่ดี
อ่า
เอาไว้ชี้แจงสวดมนต์
ซึ่ง ครับ
จริงๆคืออันเนี้ย มันทำโครงการมาปีแรกเนี่ยปี
อืม
61มันใช้งบ 7.3 ล้าน กำหนดราคากลางไว้เนี่ยแต่ว่าผู้ชนะเนี่ยก็คือแบบ รู้สึกว่าจะชนะวงเงิน 4.32 ล้าน
อืม
แล้วก็ดำเนินการระยะเวลา 12 เดือนพอปี 62 เนี่ย ผู้ชนะมันเป็นแม็กฟีว่าประเทศไทยใช่ไหมก็เช่นกันปี 63 ปี 63 ไม่ได้บอกว่าใครชนะแต่ปี 64 เนี่ยก็เป็นเดนซูเอ็กเป็นผู้ชนะในการประมูลแต่ตอนนั้นมันทำแค่ 4 เดือน คือ 4 เดือนหมดปีงบประมาณแล้วแล้วก็ ถึงตอนนี้จ้างใหม่
อืม
ก็
ครับ
จริงๆก็ตลกดีเนาะต้องมาจ้างทำลาย
อืม
ทำไมไม่ทำเอง
กองงานโฆษกไม่มีสมอง
นั่นใช่ไหมคือจริงๆแล้วการทำกลุ่มละการทำ LINE Official ของไทยคู่ฟ้ามีได้ไม่แปลกนะคะเพื่อเอาไว้
อืมอืม
ชี้แจงคน
อัปเดตข้อมูลให้ประชาช่นว่า
ใช ใช่
อันนี้แล้วก็สำคัญมากสำหรับแขกคิดว่าสำคัญมากควรจะมีเราก็จะได้เช็คข่าวได้จริงๆว่าอ่ะวันนี้รัฐบาลทำอะไรวันนี้โครงการของรัฐบาล1
อืม อืม ครับ
2 3 4มีอะไรประชาชนก็จะได้ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล
อืม อืม
ผ่านสิ่งที่ชี้แจงมาใน LINE Official ไทยคู่ฟ้า whatever แต่
ครับ
ทำไมกองโฆษกไม่มีความสามารถหรือไม่มีบุคลากร
อืม
ที่จะ ใช้แพลตฟอร์มนี้ในการ
ทำเอง ไม่เห็นยากเลย
ให้ข้อมูลแก่ประชาชนมันเป็นเรื่องง่ายๆหรือเปล่า
กลัวทำ Photoshop ไม่ได้
ไม่ไลน์มันก็แค่
<laughs> ไม่เนียน
feed ข้อมูลไปไง
เอาเดี๋ยว แต่งภาพไงพี่แขก
ก็ไม่ต้องลงภาพสิลงภาพทำไมไลน์อ่ะแล้วคุณเป็น
เออ
LINE Official คุณจะเอารูปอะไรคุณจะเอารูปประยุทธ์เหม่อมองหน้าต่างเครื่องบินอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่ไง
<laughs>
อันนั้นก็เอาไว้ไปลงใน Facebook
คือพี่แขกก็มองว่าทำให้เจ้าหน้าที่ทำก็ได้เราประหยัดงบไปได้ด้วยใช่ไหม
ไม่คืองงว่าไม่มีบุคลากรหรือไม่มีกองงานที่จะทำเรื่องนี้หรือเพราะ
อ่า อืม
งานสารสนเทศอะค่ะ
ครับ
ไอเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของงานสารสนเทศไง
อืม
และ
อ่า
มันควรจะ เรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกันกับ เพจ
อืม
Facebook เป็นเนื้อคือหมายความว่าตอบสนอง
อ๋อทวิตเตอร์อ่าฮะ
กับ Twitter และตอบสนองต่อเพ
อืม
จไทยคู่ฟ้าที่
ครับ
suppose จะมีทุกข้อมูล
อืมอืม
เกี่ยวกับ งานและโปรเจกต์และโครงการและนโยบายของรัฐบาลและมันเป็นส่วนหนึ่งของ Open Data ที่ประชาชนอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการใช้งบเกี่ยวกับโครงการก็สามารถคีย์ข้อมูลเข้าไปในเพจหรือเว็บไซต์
อืม อืม อืมอืม
โดยที่มีไลน์เป็นตัวให้หัวข้อ
ครับ
แล้วก็บอกว่าไปดูรายละเอียดได้ที่แล้วก็ให้ World Wide Web ลงไปถูกป่ะ
กดลิงก์ไปดูได้เออฮะ
งานมันต้องลิงก์กันแบบนี้มันเป็นงานสารสนเทศ
ครับ อืม
คือทั้งหมดนี้คุณไม่ได้ตั้งใจจะให้ตรงนี้เป็นงานสารสนเทศและเป็นงานเพื่อ Open Data แต่เป็นงานเพื่อ
อืม
PR รัฐบาลไง
อืม
ดังนั้นจึงต้องจ้างมืออาชีพมาทำให้เป็นเหมือนการฟลัดข้อมูลผ่านกลุ่มไลน์อ่ะเพื่อสร้างความเชื่ออะไรบางอย่างหรือ
อ่า อ่า อ๋อ
ทำ สร้างความเขาเรียกว่าอะไรดีอะสร้างภาพอุปทานหมู่อะไรขึ้นมาบางอย่างพร้อมๆ
อ่าอ่า
มืออาชีพด้าน
กัน
PR
อ่าครับ
โปรปกาดะ
นะ
อุตส่าห์ไม่พูด
<laughs> พูดไปแล้ว อ่ะ มีการตั้งข้อสังเกตจากคุณหมอชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยนะครับคือคุณวิษณุเครืองามกับคุณอุดมรัตน์อมฤตอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยออกมายืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เข้าเงื่อนไขรัฐธรรมนูญปี 60 มาตรา 158 ที่ระบุว่านายกจะดำรงตำแหน่งรวมกัน แล้วเกิน 8 ปีมิได้นะครับเนื่องจากว่า มีการนับอายุดำรงตำแหน่งเริ่มขึ้นเมื่อรัฐธรรมนูญปี 60 มีผลบังคับใช้ไม่นับจากการก่อรัฐประหาร อ๋อคือถ้านับจากก่อรัฐประหารนี่
อืม
เท่าไหร่แล้วล่ะ7 ปีใช่ไหม
มันจะ 8 ปีแล้วไง
เกือบ8 ปีแล้ว
8 ปีปีหน้า65
ก็คือหมายถึงว่าจะเป็นนายกต่อไม่ได้แล้ว
ก็คือ
อืม
คุณหมอชลน่านบอกฝ่ายค้านจะยื่นตีความแน่นอน
ครับ
คุณธีรชัยพันธุมาศ ของก้าวไกลก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องดูต้องไปดู158วรรค 4
อืม
ที่ว่า8 ปีเนี่ยไปประกอบมาตรา264ซึ่งเป็นบทเฉพาะกาลว่า
ครับ
ให้นับ อายุครม.หมายถึงว่าไม่ใช่นับอายุความหมายมันหมายความว่า คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ก่อนวันประกาศอยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ถือเป็นครม.ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ก็เลยแบบคุณธีรชัยก็บอกว่า มันก็ควรจะนับอายุต่อด้วย
อืม
เมื่อมาตรา264มันตีความได้ว่าครม.ที่ดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี57เนี่ย ให้เป็นครม.ตามรัฐธรรมนูญนี้ด้วย แกก็เลยบอกว่ามันก็ควรจะเป็นไปตามตัวบท158บวก25264คือให้นับการลงตำแหน่งตั้งแต่ปี57ซึ่งจะครบ 8 ปีในปี 65แต่จริงๆผมคิดว่า
อืม อืม
อย่าไปยื่นเลยผมขี้เกียจดู คือจะเอาตามกฎหมายจริงๆเนี่ย มันน่าจะนับปี60เมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้
อืม
นะ แต่ฝ่ายที่เขาจะเป็นนักกฎหมายที่เถียงแทนประยุทธ์เขาก็จะบอกว่ามันต้อง62สิ
อ๋อ
เพราะตอนนั้นเนี่ยประยุทธ์อยู่ในมันเป็นการ จาก60ถึง62เนี่ยก่อนเลือกตั้งเนี่ย จนกระทั่งเลือกตั้งเสร็จเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้เป็นนายกจากเลือกตั้งมันเป็นนายกจากรัฐธรรมนูญ57
อืม
ซึ่งยังใช้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ60คือมันซ้อนกันไปซ้อนกันมาใช่ไหม
ครับ อืมอืม
ส่วนฝ่ายค้านก็จะบอกว่ามันต้องนับแต่ปี57สิเพราะเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่ต้องการให้คุณดำรงตำแหน่งเกิน8ปี
อืม ครับ
คือผมรู้สึกว่าไม่ต้องไปเถียงกันหรอก ไอ้รัฐธรรมนูญนี่มันก็โกงชัดๆอยู่แล้วที่ตั้ง250 สวมาโหวตตัวเอง คือไม่ต้องไปเอากติกาตัวนั้นมาใช้หรอกเบื่อ
อืม
รอ
คือมันคือไล่มันก็คือไล่ไปแหละ
ไล่ จริง
ไล่ก็ไล่ไปเลยไม่ต้องไป เถียงกฎหมายหรอก
คือที่ประยุทธ์ควรออกอ่ะไม่ใช่เพราะว่าอยู่ครบ8 ปีที่ประยุทธ์ควรออกอ่ะเพราะว่า ไม่มีภาวะผู้นำและไม่มีความ
ไม่มีความชอบธรรม
อืมอืม
สามารถและไม่มีความชอบธรรมไม่มีอะไรสักอย่าง
อ่า
คืออันดับแรกเราจะดูว่าใครอ่ะควรเป็นนายกหรือไม่ควรเป็นนายกดูว่า
ครับ
ที่มาของอำนาจชอบธรรมหรือไม่ประยุทธ์ก็ไม่ชอบธรรมละ
อืม อืม
อ่ะที่มาของอำนาจไม่ชอบธรรมแต่มีความสามารถในการบริหาร เป็นที่ popular เป็นขวัญใจมหาชนอ่ะ
ก็ไม่
ก็ไม่ใช่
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 โอ้ไม่ popular แต่ทำงานเก่งเหลือเกินตรงไปตรงมาคนแล้วก็เลยเกลียดเยอะก็ไม่ใช่
อ่า ก็ไม่ใช่
ก็คือสรุปแล้วอ่ะ ประยุทธ์ไม่ควรจะเป็นนายกด้วยตัวประยุทธ์เองโดยไม่ต้องเอากฎหมายอะไรหรือรัฐธรรมนูญอะไรมาอ้างว่าประยุทธ์ไม่ควรอยู่ใน
อืม
คือโดย
อืมอืม
ตำแหน่งนายกหรอก
ตัวกฎหมายโดยรัฐธรรมนูญก็มันก็ไม่ชอบธรรมไง
อืมอืม
ก็ยึดอำนาจมาเขียนรัฐธรรมนูญเองใช่ปะ
ใช่
ครับ
ตั้ง 250 สวมาโหวตตัวเองมันไม่ชอบธรรมอยู่แล้วไม่ต้องไปอ้าง8ปีหรอก
ก็ เราก็ไม่ควรเอา เราก็ไม่ควรเอารัฐธรรมนูญของประยุทธ์มาเป็นเหตุให้ประยุทธ์ต้องออกจากตำแหน่งเพราะว่าโดยเนื้อโดยตัวของประยุทธ์อะ
มันไม่ชอบทำอยู่แล้ว
ไม่มีเหตุผลอะไรที่สมควรอยู่ในตำแหน่งนี้เลย
ใช่ใช่
<laughs> คือถ้าทำงานเก่งสักนิดหนึ่งเนี้ย
อ่ะก็ยังพอเอะใจนิดนึง
เอ้ยก็ยังพอแบบหยวนหยวนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ถูไถไปได้ <laughs> นะฮะอ่ะยังมีประเด็นต่อเนื่องจากของพรรคเพื่อไทยนะครับคุณสนธิยาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสสเนี่ยเขายื่นคำร้องต่อกกต.ขอให้ตรวจสอบจริยธรรมพรรคเพื่อไทยครับ จากกรณีที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาแถลงข่าวระบุว่าจะฟ้องคุณสนธิยาที่ไปร้องกกต.ยุบพรรคเพื่อไทยในประเด็นที่คุณเอมมี่เดอะบอททอมบลูส์เนี่ยนะครับโพสต์บอกว่าพรรคเพื่อไทยสนับสนุนการเงินให้กับการชุมนุมทางการเมืองคุณสนธิยาบอกว่าไม่แน่ใจว่าผู้ใดเป็นผู้ร่างคำแถลงการของพรรคเพื่อไทยและคล้ายอภิปรายไม่ไว้วางใจ และด้อยค่าคุณสนธิยาด้วย
ฮะ ขอโทษที มีใครเขาด้อยค่าคุณสนธยาได้หรอ มีค่าเท่าไหร่
โอ้โห
โอ้นี่คือไปอ้างใครเป็นผู้ออกแถลงการเนี่ย้
โอ เนี่ย
การออกแถลงการต้องระมัดระวังและสุจริตตามกฎหมายพรรคการเมือง
อืม
พรรคเพื่อไทยฝ่าฝืนกฎหมายพรรคการเมืองหรือไม่เพราะในแถลงการระบุว่ามีสมาชิกจำนวนมาก การที่สมาชิกพรรคคนใดไปร่วมชุมนุมสนับสนุนเป็นสิทธิส่วนบุคคล เอาแล้วไงอ่ะ แล้วเวลาพรรคประชาธิปัตย์หรืออะไรต่างๆหรือพรรคพวกคุณเนี่ยก็ไปสนับสนุนม็อบอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ไปสนับสนุนพวกชูป้ายอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันผิดตรงไหนมันก็ไม่ผิดอะ
ครับ
ใช่ป่ะถ้าคุณบอกงั้นมันผิดตอนที่มันปิดเมืองนั่นแหละ
อืม
อืม
ดูหมิ่นเหยียดหยามด้อยค่า ขอรองโฆษกพรรคไทยพรรคเพื่อไทยแถลงด้อยค่าวัคซีน บอกพรรคพชรปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นสมาชิกอะไรต่างๆเนี่ยคือ
คือใคร
กรรมการพรรคสสต้องมีมาตรฐานยุติธรรม ผมว่าแกเหลวไหลอะ ทำไมอะแก
ใน8ข้อนี้เหมือน
อย่าไปฟ้องก็ไปฟ้องกันสิ
ค่ะ ไม่ค่อยมีประเด็นนะใน8ข้อ
ไม่มีประเด็น
อืม
คือประเด็นเดียวของคุณสนธิยาก็คือท้าให้พรรคเพื่อไทยไปฟ้องคุณแอมมี่
อืม
ว่าถ้าสิ่งที่คุณแอมมี่พูดไม่จริงอ่ะทำไมไม่ฟ้องล่ะว่าสิ่งที่คุณแอมมี่เขียนเป็นเท็จแต่สำหรับแขกอ่ะแขกมองว่าพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอ่ะไม่มีหน้าที่ไปฟ้องประชาชนประชาชนจะเขียนด่าเขียนกล่าวร้ายให้ร้ายป้ายสีเขียน
อืม อืม ครับ
สาดเสียเทเสียกับพรรคการเมืองยังไงก็ได้ถูกไหมพี่ถึกสำหรับแขกนะ
ครับ
พรรคการเมืองก็มีหน้าที่แถลงว่าความจริงคืออะไรแต่ไม่มีหน้าที่ไปไล่ฟ้องคนนั้นคนนี้เพราะว่าประชาชนก็มีหน้าที่วิพากษ์วิจารณ์จริงบ้างเท็จบ้างก็ตามแต่ข้อมูลที่ประชาชนคนนั้นมีอยู่
อืม อืม จริง ครับ
ถ้าพรรคการเมืองไหนเที่ยวไปไล่ฟ้องประชาชนที่วิจารณ์ตัวเองสิพรรคการเมืองนั้นจะไม่มีอยู่ไม่มีที่อยู่ที่ยืนไม่มีอนาคตนะคะเพราะถือว่าประพฤติตัวขัดต่อหลักการประชาธิปไตยในแง่ของ
อืม
freedom of speech
ครับ
คือที่แอมมี่เขาพูดมันก็ความหมายมันก็คือเวลาคนพูดคลุมก็จะพูดอย่างนั้นพรรคเพื่อไทย
แค่นั้นเลย
แต่ความหมายมันก็คือว่าคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยช่วยเขา มันผิดตรงไหนอ่ะ
อืม
มันไม่ได้เป็นบอกว่าอ๋อพรรคลงมติแล้วนี่เราได้เงินมาพรรคเพื่อไทยมีเงินอยู่20 ล้านเอาไปช่วยม็อบ2 ล้าน เปล่าอ่ะเขาไม่ได้ทำอย่างนั้น
เป็นคุณสนธิยาต่างหากที่จะต้องหาหลักฐานทางการเงินมาว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะจัดงบประมาณอุดหนุนม็อบเท่าไหร่และมีหลักฐานทางการเงินโอนเงินไปที่ใครอะไรยังไงอ่ะ
อืม อืม
ถ้าคุณจะฟ้องยุบพรรคเขาอ่ะคุณก็ต้องไปหาหลักฐานนั้นมาไม่ใช่ไปอ้างว่าเขาต้องไปฟ้องคุณแอมมี่
ไม่มี
อ่า
ก็แค่นั้นแหละประเด็นมีอยู่แค่นั้น
นี่ออกแนวไปฟ้องกกตแล้วให้กกตไปหาหลักฐานเองบอกว่าฉันแจ้งแล้วนะ
แล้วมันไม่มีพรรคการเมืองไหนบ้าพอที่จะเที่ยวไปฟ้องประชาชนหรอก
แค่นั้นเอง ครับอืมฮะ
เพราะอย่างนั้นน่ะพรรคเพื่อไทยต้องฟ้องคนเป็นล้านน่ะพี่ถึก ถูกไหม
จริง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  อ่ะมาที่ม็อบทะลุฟ้ากันบ้างนะครับก็ยังคงจัดกิจกรรมต่อเนื่องนะครับครั้งนี้เขานัดกันที่แยกนางเลิ้งเวลา 4 โมงเย็นเพื่อที่จะเคลื่อนไปยังทำเนียบรัฐบาลแต่ปรากฏว่าก็ไปไม่ถึงครับตามเคยเพราะว่ามีแนวรั้วลวดหนามกั้นมีรถฉีดน้ำแรงดันสูงอย่างภาพที่เห็นเนี่ยนะครับอันนี้คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีทั้งการฉีดน้ำของตำรวจนะฮะมาที่ฝั่งผู้ชุมนุมมีการใช้กระสุนยางด้วยนะครับตามรายงานข่าวคือในช่วงแรกๆของการชุมนุมเนี่ยนะครับเขาก็มีการปราศัยกันนะครับแล้วก็ใช้ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาใช้จรวดน้ำแรงดันพี่แขกคือเหมือนกับว่าเอาน้ำมาใส่กระบอกแล้วก็ปั๊มลมพอปั๊มลมถึงจุดหนึ่งไอ้กระบอกน้ำมันก็พุ่งไปในฝั่งของคอฝอเป็นน้ำสีแดงๆนะครับเตรียมไว้เยอะเลยทีเดียวล่ะ
อืม
ยิงไปยิงมาเนี่ยนะฮะโดนยิงกลับด้วยฉีดน้ำนะด้วยการฉีดน้ำไปทีนี้จนเวลาประมาณสัก 15 นาฬิกานะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ใช้เครื่องขยายเสียงประกาศให้ผู้ชุมนุมเนี่ยยุติการชุมนุมแล้วก็ให้เดินทางกลับบ้านนะครับเพราะว่ามีการทำลายทรัพย์สินทางราชการ ต่อมาเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกไปมีการใช้รถฉีดน้ำด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาเจ้าหน้าที่มีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วสามารถจับกุมผู้ที่ร่วมการชุมนุมครั้งนี้ได้ 13 รายแล้วก็สามารถยึดรถได้ทั้งหมด 3 คันด้วยกัน ทางพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ต้องมีการจับกุมเพราะว่า ผู้ชุมนุมฝ่าฝืนกฎหมายกระทำผิดมีการยิงจรวดน้ำมีการปาระเบิดปิงปองใช้ถุงสีเข้ามาในฝั่ง <coughs> แนวของตำรวจแล้วก็มีการใช้ประทัด มี ระเบิดปิงปองมีการจุดพลุเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา
ก็ จริงๆแล้วก็เขาไม่ได้แบบ ผมไม่แน่ใจว่ามีระเบิดปิงปองแต่การปาสีมันเรื่องปกตินะฮะแล้วมันไม่ได้บอกว่าปาสีนี่มันไปทำร้ายอะไรใครแล้วก็แต่ตำรวจนี่ก็คือแบบ
ครับ อืม
ใช้กระสุนยางใช้รถฉีดน้ำใช่ไหมคือเนี่ยเขาบอกว่ารายงานข่าวว่าเวลาประมาณ5
อืม ครับ
โมงกว่าๆเนี่ย5:40เนี่ย ก็ยิงกระสุนยาง
อืม
นะแล้วก็คือ เขามียิงประทัด ผู้ชุมนุมได้มียิงประทัด
ครับ
แล้วก็ ตำรวจเนี่ยก็ทั้งทุบรถทั้งอะไรต่างๆแล้วจับคนคือ จับไปหมดนั่นแหละ ก็เจอใครก็จับหมดมีน้องป้าเป้าด้วย น้องสาวป้าเป้าด้วย
อืม คือแขกคิดว่า
ซึ่งอันเนี้ย
ตราบใดที่รัฐบาลยังไม่ยุบสภาหรือหมดวาระไปเองแล้วมีการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
อืม
ภาพม็อบแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นรายวันและมันก็จะเป็นเรื่องราวซ้ำๆเพราะประชาชนก็ยืนยันที่จะใช้สิทธิ์ของตัวเองในการไล่รัฐบาล
อืม ครับ
ส่วนทางฝ่ายรัฐบาลก็มองเห็นประชาชนเป็นศัตรู
อืม
และมีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะกำราบประชาชนให้เข็ดหลาบด้วยการ
อืม อืม
ฉีดน้ำยิงแก๊สน้ำตา แล้วก็จับกุมผู้ชุมนุมเท่ามากที่สุดเท่าที่จะจับได้
ครับ
โดยหวังผลว่าจะทำให้ประชาชนกลัวแล้วไม่กล้ามาม็อบอีก
อืม
ก็จะชักกระเยาะกันไปอย่างนี้แหละจนกว่าจะมีการเลือกตั้งไม่มี
แล้วมันก็ทำ
อืม
ใครยอมใคร
ทุเรศตรงที่ว่ามันทำให้สิทธิของประชาชนเนี่ยนะฮะอ้างกฎหมายฉุกเฉินโควิดอะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้สิทธิของประชาชนในการที่จะชุมนุมเดินขบวนซึ่งมันเป็นสิทธิปกติสิทธิในระบอบประชาธิปไตยทำไมฮะด่ารัฐบาลเนี่ยมันเป็นอะไรในระบอบรัฐบาลแต่มันมีสิทธิ์ด่าไล่รัฐบาลนะ แล้วคุณจะไปหน้าทำเนียบมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะนี่ก็คือแบบทำให้มันเป็นการผิดกฎหมายร้ายแรงใช่แล้วก็ตำรวจก็ใช้กำลัง
ก็เพราะรัฐบาล
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็ตั้งข้อหาแบบมันไม่ได้ตั้งข้อหาว่าฝ่าฝืนการชุมนุมอย่างเดียวฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินโรคติดต่ออะไรต่างๆตอนหลังก็บอกว่าใช้กำลังร่วมกันประทุษร้ายต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานอะไรต่างๆ
นี้
อืมอืม
เนี่ย คือยัดข้อหาเต็มไปหมด
ก็เพราะรัฐบาลนี้มัน
แล้วอัยการก็สั่งฟ้องศาลก็ยอมให้ออกหมายจับอย่างเงี้ย
อืม
ก็เพราะรัฐบาลนี้มันไม่ใช่รัฐบาลที่มาตามวิถีทางประชาธิปไตยไงเพราะฉะนั้นน่ะรัฐบาลนี้ก็ไม่ยอมรับสิทธิของประชาชนที่จะออกมาประท้วงอยู่แล้วมันก็ต้องชนกันไปอย่างเงี้ยจนกว่ารัฐบาลนี้จะไม่ได้เป็นเจ้าของอำนาจรัฐอีก
ครับ อืม อ่าใช่
คือมันไม่ใช่แค่ชนผมกำลังบอกว่ามันคือการใช้กฎหมายอย่างบิดเบี้ยวและบิดเบือนโดย
ต่อไปอ่ะ
ครับ
ตำรวจนะฮะแล้วก็โดยมีอัยการกับศาลเนี่ยคือแบบ ควรจะใช้ดุลพินิจให้มากกว่านี้
เรียกว่าเป็นใจให้กับรัฐบาลที่ไม่ได้มาตามวิถีทางและไม่ได้เคารพในหลักการประชาธิปไตยซึ่ง
อืม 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 ครับ
เราคาดหวังกับพวกเขาไว้สูงกว่านั้นว่าเขาน่าจะมีบทบาทในการคานอำนาจรัฐบาลเผด็จการบ้าง
อ่า ครับ ใช่
ค่ะ
นะฮะอ่ะ พูดถึงการชุมนุมครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะมีนิทานวาดฝัน8เล่ม คุณสมชายแสวงการนะครับสวเนี่ยโพสต์ข้อความวาดหวังฮะขออภัยฮะวาดหวังมีทั้งหมด8เล่มด้วยกันทีนี้
วาดหวัง
เรื่องนี้ คุณสมชายแสวงการสวเนี่ยเขาโพสต์ข้อความลงใน Facebook บอกว่าเป็นการปลุกระดมบ่มเพาะ ฝังรากล้างสมองใช้การ์ตูนครอบงำความคิดเด็กนะครับอันตรายมากอยากให้ทั้งนายกรัฐมนตรีศึกษาและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมถึงหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ยตอนนี้ไปอยู่ไหนกันหมดช่วยมาตรวจสอบเนื้อหาว่าผิดข้อกฎหมายหรือเปล่าและรีบดำเนินคดีโดยเร็วก็เลยฝากการบ้านให้ไปตรวจสอบดูนะครับเพราะเท่าที่คุณสมชายไปอ่านดูเนี่ยปรากฏว่ามันเข้าข่ายมาตรา116
ตรงไหนอ่ะ
แขกก็เลยจะอ่านให้ฟังนะคะคุณผู้ชม
เรามีอยู่ในมือ
ค่ะ
ฮะ
เสียงร้องของผองนก The Call of the Birds นกร้องท้องฟ้ากว้างคลี่ปีกกลางบินเสรี
ครับ
เรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะนกกาเหว่านกกาเหว่าเจ้าเฝ้ารอสิ่งใดนกขุนทองนกขุนทองเจ้าร้องเพลงเศร้าเหลือใจนกกระจอกนกกระจอกเจ้าอยากบอกอะไรนกกระปูดนกกระปูดเจ้าอยากพูดถึงเรื่องใด นกแซงแซวนกแซงแซวเจ้าอยากบินในแนวทางไหน อ๋อนกกระปูดเป็นอย่างนี้นกกระปูดนกกระปูดเจ้าอยากพูดถึงเรื่องต้องห้ามใดนกแซงแซวนกแซงแซวเจ้าอยากบินในแนวทางไหน นกอินทรีนกอินทรีเจ้าทำอย่างนี้เพื่อใครนกกระจิบนกกระจิบถูกริบสิทธิ์ไปอย่างไรนกพิราบนกพิราบเจ้าคาบใบไม้อยู่ใช่ไหมนกกระเต็นนกกระเต็นเจ้าหวังเห็นสิ่งใด นกนางนวลนกนางนวลหมู่มวลนกไม่ควรรอต่อไปใช่ไหมนกทุกชนิดนกตัวนิดน้อยใหญ่รวมใจกันบินบินบิน
เออจบแล้วเหรอ
พี่ถึก จบแล้วพี่ถึก116ไหม
เขาอาจจะไปด่าเล่มอื่นแต่จริงๆแล้วผมถามว่า แล้วมันเป็นเสรีภาพไหม
อ๋อ
คืออะไรอาจจะมีเล่มราษฎรเนี่ยโอ้นี่คือ
อ๋อนี่ไงนี่ไงพี่ถึก
คงจะแบบคล้ายๆแบบโอ๊ย
สิบราษฎร
สมชายยั่วมาก
เออ
ทำไมไม่เขียนการ์ตูนสดุดีสมชาย
มีจิตรภูมิศักดิ์ด้วย
จอจิต
อ่า
ทำไมไม่เขียนการ์ตูนสดุดีสมชายแสวงการ
อืมฮะ
อะไรแบบนี้
ครับ
อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เนี่ย บริสุทธิ์ล้างสมองเด็กเป็นซอมบี้สามขีดในอนุบาลประถมต้น รัฐบาลกระทรวงศึกษารู้แล้วหรือยัง ฮะ ผมถามว่า เอ้านี่กระทรวงศึกษาซื้อไปแจกเหรอ ฮะ ไอ้ที่เขาขายเนี่ยพ่อแม่ก็ซื้อเอง
อืม
ก็มีขายใน Facebook นะครับ
ใช่ใช่
คืออันเนี้ยพ่อแม่เขาซื้อเอง แล้วมันเรื่องอะไรที่คุณจะมายุ่งกับเขา
อืม
ถ้าพ่อแม่เขาซื้อให้แสดงว่าพ่อแม่เขาก็สนับสนุนสามขีดมันเรื่องของเขาอ่ะ
ครับ อืมทีนี้จากข้อมูลปรากฏว่าในเพจวาดหวังหนังสือเนี่ยนะฮะมีการจำหน่ายหนังสือนิทานชุดนี้มีทั้งหมด8เล่มราคารวมอยู่ที่700บาทนะครับ หนึ่งในหนังสือที่มีจำหน่ายโชว์เมื่อสักครู่นี้10ราษฎรครับก็เป็นการเขียนตัวการ์ตูน หลักก็คือเป็นแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับคุณรุ้งปนัสยาเพนกวินไผ่ดาวดินแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายเนี่ยผู้จัดทำเขาบอกว่าเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่5ขวบถึง112ปี
มันก็ไม่ได้หมดทั้งหมดหรอกอย่างเช่นบางเล่มเนี่ย
อืม
เล่มอะไรนะตัวไหนไม่มีหัว อันนี้ก็เป็น
นี่ไง ก็เป็นกอไก่ถึงฮอนกฮูก
อ่า
แล้วก็
พี่แขกโชว์อีกครั้งหนึ่ง คือพยัญชนะไทย ใช่ไหม
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่มากมายขอขวดลวดลายขอควายไถนาขอคนเก่งจังระฆังบอกเวลางองูไร้ขาจอจานใส่ข้าวชิงจับชิงฉับฉาง
อืม
ช้างงาขาวโซ่เส้นยาวเชอต้นไม้หญิงหาญกล้าก็ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้ว
ครับ อ่า
อันนี้เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลดาวรุ่งในการประกวดนิทานมูลนิธิเด็ก
ก็
เมื่อปี 2554 เป็นหนึ่งใน8เรื่องที่จัดพิมพ์โดยมูลนิธิเด็กเมื่อปี 55 ก็
อืม ครับ อืม
คือเขาก็ทำนิทานสร้างสรรค์มาเยอะแล้ว
อืม
เอาพี่ถึกอันนี้เนื้อหาดีนะทุกตัวก็คือตัวละครในพยัญชนะทั้ง14ตัวทุกตัวหันมาร่วมร้องเพลงพยัญชนะไทยอย่างสนุกสุขใจและชอบใจที่ทุกตัวแตกต่างอย่างที่ได้เป็นตัวของตัวเอง รู้สึกถึงคุณค่าแห่งตนขณะที่เคารพตัวตนของคนอื่นๆด้วยอยู่ร่วมกันได้อย่างสวยงามท่ามกลางความหลากหลายก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่มากมายขอขวดลวดลายขอควายไถนาขอคนเก่งจังคอละคังบอกเวลาร้องถึงแต่ละตัวทีละตัวทีละตัวร้องไปเรื่อยๆจนถึงฮอนฮูกตาโตฮอนฮูกตาโต
อืม
นี่ค่ะก็คือวิธีสอนเด็กให้เคารพความแตกต่างหลากหลายเคารพในคุณค่าศักดิ์ศรีของกัน
ใช่
อืม
และกัน
ครับ
ไม่ใช่สิ่งนี้เหรอคะที่เราอยากสอนลูกหลานของเราอะ
อืม
ให้มีติดตัวเอาไว้อะ เธอจะเป็นหนูเธอจะเป็นใบไม้เธอก็มีคุณค่าในแบบของตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ย
คือตกลงพวกนี้เสือกเลย
เธอเป็นหนู
การทำหนังสือเด็กเนี่ย
ฉันเป็นเสือแต่ฉันก็ไม่ได้สำคัญน้อยไปกว่าเธอนะอะไร
รัฐบาลต้องอนุญาตด้วย
อ๋อ
อย่างเงี้ย
การทำนิทานเด็กเนี่ยรัฐบาลต้องอนุญาตสวต้องเห็นชอบ
อ่า อ่าอ่า
เหรอ
ครับอ่ะ
อ๋อแล้วที่เราขายหนังสือกันเนี่ย เขาขายหนังสือกันเต็มไปหมดหนังสือต่างๆเต็มไปหมดหนังสือจิตภูมิศักดิ์อะไรนะหนังสือนู่นนี่เขาออกกันเนี่ย ช่วงตุลานะก็มีหนังสืออาจารย์ยิ้มกลับมาออกอะไรเงี้ย
พี่ถือคุณหญิงกัลย
ทำไมคุณต้องอนุญาตไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
า คุณหญิงกัลยาทราบเรื่องแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งเร่งให้ตรวจสอบโดยด่วน
แขกสรุปให้ฟัง ครับ ครับฮะ อ่า
ซึ่งหากพบว่าหนังสือดังกล่าวมีเนื้อหาที่ปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังครอบงำความคิด เด็กซึ่งไม่สามารถแยกแยะข้อเท็จจริงได้จะก่อผลกระทบตามมาหลายด้านอยากจะให้ประชาชนน่ะแยกแยะเสพสื่อให้ดี ก็เนี่ยค่ะเท่าที่อ่านนะใครก็รู้สึกว่าเขาก็สอนให้คนเราเคารพในความแตกต่างหลากหลายของกันและกันน่ะ
ครับ 116ตรงไหนเนี่ย
คือจะไปเป็นห่วงตรงไหน
อ่า
คุณมีสิทธิ์มีอำนาจอะไรมา
มัน
อ่า
ห้าม พ่อแม่ก็ซื้อให้อ่ะ
นี่ไงมีภาพราษฎรไง
เออ ก็ทำไมอ่ะถ้าผมจะซื้อให้อ่ะ
แกนนำเนี่ยเยอะแยะเนี่ย
ถ้าลูกผมยังเล็กผมก็จะซื้อแล้วมันเรื่องอะไรอ่ะ
มันทำให้เด็กรู้จักคนเหล่านี้
เออ
รู้ว่าเขาออกมาต่อต้านรัฐบาลรู้ว่าเขาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่คุณสมชายแสวงการไม่ชอบไม่ปลื้มสิ่งนี้
เออ <laughs> เออ เออสมชายไม่ซื้อก็สมชายก็อย่าซื้อสิ
ครับ
ถ้าคุณหญิงกัลยาไม่อยากให้หลานตัวเองอ่านก็ไม่ต้องเอาเข้าบ้าน
อืม
แค่นั้นเองใช่ฮะ
ก็แค่นั้นเองใช่ไหม
อ่ะหมดเวลาของ Talking Thailand วันนี้แล้วนะครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ